ให้ฮอดเลขนี่ฮอดบ่ใหม่ ยากบ่ให้ บ่รู้ถูกก็บ่ใหม่นะ โอ้ยคักเนาะ
ตัวใดเนาะคือใจฮ้อนแท้เนาะ
ผู้ใดก็ใจฮ้อนแท้
นั่งอยู่นี่ล่ะย่า
ฮ้อนทุกคนแล้วตอนนี้ย่า
ใจฮ้อน
ทหารยานั่นล่ะทหารลูก
หลานอยากได้ยินแล้ว
ใจฮ้อนเด้
พัดลมก็บ่มีสายต่อมาเองมันก็เลยบ่ได้มันบ่ได้
มันบ่แม่นฮ้อนใจเด้มันฮ้อนคนว่าติ
บ่เหงื่อด้วย
โตน้ำเนี่ย
ตัวนั้นโอ้ยอีปิง
โอ้ยก็ลงหันใจในน้ำบ่ได้คือย่านี่ล่ะ กันหันใจในน้ำได้คือย่าก็สิไคอยู่นั่นแหล้ว
แดงบ่น้ำเขียวแดงบ่
แดง
ถ้าเขียนแล้วบ่พอสินเจ้า
ทาแล้วจักยามใดย่าสิหลุดปาก
เดี๋ยวมากำลังแซ่บมันสิเข้า อยากว่ามันแดงเห็นว่าบางอย่างมันเขียวมันแดงมันยังเข้าถ้าว่าแดงสิบ่เข้าเด้
เห็นลูกหลานมาหลายย่าดีใจอยู่บ่
รอสักครู่ค่ะพี่น้องย่ากำลังเคี่ยวหมากอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากได้โชคได้ลาภก็ต้องใจเย็น
เกี่ยว
ๆย่าเรากำลังพิจารณาอยู่
สิบ่กอกอีกซะเนาะ
ตายบ่
โอ้
นอนเจ้ยกูหันใจเจ้าเอ้ยเอาสิบอกยังอีกเก็ดมือ
คือว่าเอาหางฟาดเลยเอื้อนยากกันนะ
ว่าสิไปทำห้อยโจะหมองนอน
โต๊ะห้างเราสิไปนอนใส่บัดนี้
มันใส่ซ้ำหัวข่อยตัว
ยามันบ่ฮ้อนที่เฮาเด้เฮาฮ้อนเด้
บ่เลยพญานาคฮ้อนมันก็บ่มีหม่องอยู่แล้วนะ
มันเอาเรือแตกสด
เอาอีกแล้ว
หัวอีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้ยมันบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเพิ่นให้ปริศนาบ่แม่น
จานข้างหัวนั่น
ทั้งจานข้าง
มันบ่ให้ปริศนาดอกมันตียากแต่ปานนั้นมันยังบ่ถูกอยู่
แม่นบ่เอาดิปริศนามันตีบ่เป็น
ยาศูนย์ให้แม่บางบ่
เออ
อืมยา
มันบ่ให้ดอกปริศนานั่นน่ะมันตีบ่ได้
ศูนย์บ่ทันลงอยู่
ก็ให้เป็นโตเขียนให้ตรงๆยังบ่ได้ติ
อืมชั่วปริศนาว่าติ
ศูนย์ให้เป็นได้ก็บ่พากันเอาสั่นมื้อนั้น
บ่ให้ลายดอกมือ
สาธุ
เอาสามตัวแล้วย่าเย้าหกตัว
นี่ล่ะแฮงดีหลาย
เราบ่ให้หลายเราว่าบ่ได้
เอา
จะได้ก็คะยา
แขนๆเลยเนาะยาเนาะ
เลยหมดนี่
แขนๆเลย
ได้ก็ได้บ่ได้ก็ซัว
ชัว
เอา
อืมคักบ่บัดนี้พี่น้อง
มันยังสิคักซัวย่างกูเว้ามันบ่ฟัง
โอ้
หน้าพ่อว่าเลย
นั่นนั่น ศูนย์ให้ทหารเจ้าของน่ะเป็นหยังมาศูนย์ให้แต่คนอื่น
บ่เขาบ่ลงให้มันซื่อๆ ยืนนั่นน่ะ มึงหั้นแล้ว มึงซัว พากันมาบ่ได้จักคน
เป็นหยังคือพากันซัว
ผู้อื่นอยู่ไกลๆ เขาคือได้
เอฟซีผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นซื้อ แต่ว่าผู้มาเอานี่ก็เป็นหยังคือบ่ซื้อล่ะพ่อสิน
มันหลาย
ซัว
ซัว
เสือดิ
ซัว
มันเลยบ่ซื้อ
เอฟซีเพิ่นอยู่ไกลๆ เพิ่นยังได้ว่าซั่น
ไปเอาหลายหม่องมันหลายเลข
สิเอานำย่าผู้เดียวนี่แหละครับมื้อนี้
บาดนี้ก็ใจอยู่กับย่านี่ล่ะบาดนี้
ไปเอานำหลายคนมันได้หลายเลข บ่มีฮอดเงินสิซื้อ
แม่น
วันนี้ขอเด็ดๆ สามตัวตรงๆ เลยเด้อค่ะ
เว้าแล้วยังหันหน้ามาเบิ่งเฮาอีกอยู่
โอ้ย ยามใดเนาะ ยามใดเนาะ
เอา
เตรียมปากกา
เตรียมตัว เตรียมปากกา
เอา เอาจานมาแล้วกัน
เอาจาน จาน จาน
ขันหามาแล้วนั่นน่ะ เออ จานขันหาแล้วแม่แล้ว
โอ้ย แนวบ่ยกขันหายแล้วจักเทื่อเนาะ
เอาอีก
เอาอีกซะเนาะ เนาะ
อีกแล้ว
เออ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดอีหยังน่ะ
บ่ได้ดอกปึกปานนี้
เออ เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดนี้เด้อ ลูกหลานก็จะมาปึกมาหนาแท้ละเนาะ ย่าเอ้ย บ่ทันได้รู้แล้ว ให้ย่าพู้นแล้วเฉลย เพราะว่าลูกหลานมันปึกมันหนาหลาย
ปริศนามันก็แล้วโลด
มันแล้วจัดแล้ว ตั้งแต่ให้เป็นโตก็ยังบ่ซื้ออยู่ บ่ได้ถืกอยู่
บอกเป็นโตมาโลด
ก็สิบอกอยู่ละ ให้เบิ่งซะก่อน
เฮ็ดปะนาให้เบิ่งมันก็งงแล้วเนาะ
บ่งง จักมึงเฮ็ดเป็นอยู่
ซื้อดอก
มึงได้อยู่
บ่
มึงบ่ปึก
บ่
แต่ว่ามึงไปซื้อมึงปึก
เอาสั่นตามย่าเลย
เอาตามย่าเลยค่ะ ตามย่าเลย
ตามย่าเลย
ย่าแปลลูกหลานนะเจ้าค่ะ
มืดตึ๊บแล้วลูก
จานบ่
มันบ่ม่วน
จานมันเป็นม่นๆ
จอ
เนี่ยจานชิ้นเป็นหยังจาน
จานเป็นเจ็ด
อีกแล้ว
ห้า ข้างเป๊ะเลยบ่
มา
เทียนหาคู่เด้ ขันห้า
อันนี้มาก่อน
บ่
อันนี้มาที่สอง
อันนี้มาที่สาม
เป็นยังไงครับ โป๊ะ ใส่หัวแม่บางอีกคือเก่าละ
ปึก
ปึ้ง เอาย่าสิเฉลยแล้วพี่น้อง บัดนี้ย่าเฉลย ลูกหลานมันปึกมันหนา ย่าเฉลยให้แน่จ้า เอาย่าล่ะ
570
โอ้
570 เด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
570
แม่บางรู้ไปจ้าแม่บาง
รู้แล้วจ้า
ตัวใดแม่บาง
570 ว่าซั่น
เซาปึกไปบัดนี้
เซาแล้ว
บ่
เจ้าหมากแดง
เจ้าหมากแดงอยู่
โอ้ย อยากได้ยินจากปากย่าอีกจักคำอยู่
เอาดังๆ ให้จักบาทนะย่า
570
ย่าตัดให้แม่เจ้าแม่ย่า
เมื่อก็สิตัดให้
เอาย่าสิตัดให้
75
75
70
70
50
50
สา
สาธุ
สามตัวย่า
570
570
ศูนย์ก็ซื้อกลับมาบัดนี้ 750 เป็นบ่
หมุน หมุน หมุนหกประตู ย่าบอก
เขียนหกประตูก็ได้
เขียนแล้วบ่
ทำงานบัดนี้
เขียนอยู่บ่
เขียนโลด เขียนว่าหกประตู
ได้ก็ได้ บ่ได้ก็
มันสิหลาย
อย่าให้เด้อ กูสิตีมึงเด้อบาด ตีแท้ๆ
บ่ได้กินขนมแล้ว กันมาตีก็สิเครียดแล้วเนาะ ไห้แล้วเนาะ หลานน่ะ ลูกหลานน่ะ
อ้าว กูให้มึงแล้วบ่ได้ก็เฮ็ดจังได๋ซั่น
ถืกตี โอ้ย พญานาคลงโทษอีกแล้ว
อ่ะ ป้อนไปบาดนี้ ได้ ให้ย่าเป็นผู้
ถามย่า ย่า
ให้ย่าเป็นผู้
ตัวใด ไป ตัวใด
ไป
ตัวเน้นครับ ตัวเน้น
เหยียบ
ตัวเน้นคือบางหนึ่งหั่น
ตัวจับไว้
ตัวจับไว้นะย่า
มันสิหัก
ย่าจับไว้แน่นๆ นั่นแม่นตัวใดเนาะ ก่อน
จับไว้ มันนั่นๆ